สวัสดีครับผมนาย จี บี ช่วงนี้หนึ่งในข่าวที่มาแรงก็คงหนีไม่พ้นข่าวการเปิดตัว Ragnarok Online สาม หรือ RO เอ่อ RO สาม เออ <laughs> นะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะได้ข่าวหรือว่าตามข่าวกันมาพอสมควรแล้วเนาะ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้สึกให้แล้วกันนะ <laughs> เชิงระบายนิดๆกับเกม Ragnarok สาม นี้นะครับ ก็ถ้าความคิดผมตรงกับเพื่อนๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลย เอาล่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วใช่ไหม ถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลยครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้นะครับ สำหรับความรู้สึกของผมที่มีต่อ RO สาม เนี่ยบอกเลยว่าครั้งแรกที่ผมได้ดู trailer นะครับ ถึงแม้ภาพอาจจะเปลี่ยนไปแต่เพลง Prontera ก็ยังตราตรึงอยู่เหมือนเดิม จากความทรงจำที่ไหลเวียนไปดั่งสายน้ำที่ไม่มีวันย้อนกลับ อย่างน้อยนะครับช่วงเวลานั้นก็มีได้กลับมาฉายครั้งหนึ่งในขณะที่ผมได้ดู trailer และหลังจากที่ทุกอย่างจบลง และแม้กระทั่งทุกอย่างเหมือนมันจะดูดีไปหมด แต่มันก็มีบางอย่างที่ได้กระตุกจิตกระชากใจผมขึ้นมาแวบหนึ่งว่า เมื่อไหร่เราหรือแค่ผมคนเดียวก็ได้ ที่จะ move on กันไปสักที มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะที่ว่าสิ่งนี้จะดำเนินต่อไป เพราะผมคนหนึ่งที่ก็ อยากจะลองเปิดใจเล่นมันดูอีกสักครั้งหนึ่ง และคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาชี้นำทุกคนว่ามันถูกผิดดีไม่ดียังไงนะครับ แค่จะมาบอกให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจกันเอาเองว่าจะเล่นต่อ หรือพอแค่นี้ ถ้าคำตอบของเพื่อนๆยังคงไปต่อเนี่ย ผมก็อยากจะแชร์ระบบที่ผมชอบใน RO สาม ให้ฟังกัน เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก่อนเลยก็คือ ความทรงจำสีจางๆในภาพที่ดีกว่าเดิม แน่นอนว่าภาพมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย ผมก็เข้าใจในจุดนี้ และยิ่งมาเป็นเกมมือถือด้วยนะ ภาคใหม่ทั้งที ถ้ายกแบบเดิมมาทั้งหมดมันก็ดูซ้ำซากจำเจไปจริงไหม ซึ่ง RO สาม นี้ก็ทำออกมาได้ดี ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนไปเล่นจริงๆเนี่ยบรรยากาศในเกมนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่ได้จากภาพยกเครื่องใหม่แบบนี้ First impression นะครับ หรือว่าความรู้สึกแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไง และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ RO สาม เป็นเกมที่ cross platform นะครับ เพราะว่าการ cross platform แบบนี้เนี่ยมันส่งผลถึงระบบในเกมด้วยนั่นเอง ซึ่งหลักๆที่ผมชอบนะครับก็คือการบังคับที่เราสามารถเปลี่ยนได้สูงสุดถึงสามแบบเลยนะ ก็ด้วยความที่ผมเป็นสาย พี ซี เป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยโห ตอบโจทย์ฝุดๆครับ อีอีแถมระบบอาชีพที่เราสามารถสวิตช์ไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างตัวเล่นใหม่ อันนี้ของดีที่ไม่ใช่ขิงดองครับ กดไลค์ให้เลย และจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะตอนนี้นะ ก่อน ซี พี ที เนี่ยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ค่า status ที่ดูดีขึ้น แล้วมันดูดีขึ้นยังไงอะเหรอ ข้อดีของ Int ใน RO สาม เนี่ย มันแอบดีตรงนี้มันเพิ่ม เอช พี หรือเลือดด้วยเนี่ยแหละ ถึงเปอร์เซ็นต์จะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าก็พอช่วยไม่ให้บางกรอบมากอะเออ อย่างดียาวๆกันครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ ก็คงจะไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ เอาไว้ไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมกันได้ที่ Ragnarok สาม นะครับ กับโค้ด beta ที่จะถึงในเร็วๆนี้ ถ้าผมมีโอกาสได้เข้าไป test นะครับ ทดลองผมก็จะมาทำคลิปให้อีกนะ ไหนจะเรื่องการ์ดเรื่องตีบวกอาชีพอีกอะ ดังนั้นนะทุกคนเห็นปุ่มกระดิ่งกันไหม กดกระดิ่งเอาไว้เลย แล้วก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ